Everybody get your fucking hands up.
สวัสดีครับพบกับผม A Channel นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวสปอตไลท์นะครับ ลูกเล็กนี่ สองข้างนี้นะครับนี่แต่ผมจะลองให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมสปอตไลท์นะครับมันจะมี แสงขาวกับแสงส้มนะครับ แสงขาวจะเป็นไฟต่ำนะครับ นี่นะครับ ไฟต่ำตอนนี้มันติดข้างเดียวครับ อีกข้างหนึ่งน่าจะน้ำเข้าครับ ส่วนผมก็ปรับเป็นไฟสีส้ม เป็นไฟต่ำไว้ครับ นี่ครับ มันจะได้ประมาณนี้นะครับไปดู นี่ประมาณนี้ ไม่แยงตานะครับ มันต่ำอยู่ไม่แยงตา นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวการขับตอนกลางคืนกันเลยนะครับ
1 hour later.
เราจะไปลองสปอตไลท์ที่มืดๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นสปอตไลท์ในถนนธรรมดานะครับ ก็จะออกสีส้มๆหน่อย จริงๆมันมีสองสีแต่หลอดสีขาวมันเสีย ผมก็เลยเปิดสีเหลืองให้ดู มันก็จะประมาณนี้ เราไม่เน้นส่องตา เราเน้นส่องทางนะครับ สีเหลืองเนี่ยมันจะช่วยตอนฝนตกได้อยู่นะ ถ้าสีขาวเนี่ยฝนตกเนี่ยมันไม่ได้เลย อันนี้จะเป็นสปอตไลท์ราคาหลักร้อยครับ หลักร้อย อันนี้จะเป็นที่ที่แบบมืดสนิทเลยนะครับ ถ้ามืดสนิทก็จะเห็นประมาณนี้ ลมจะเข้านิดนึง เป็นไงครับ สว่างนะครับ สปอตไลท์ราคาหลักร้อยนะเนี่ย ราคาไม่เกิน500นะครับ ในช่วงนั้นที่ผมซื้อ แล้วเราก็ซื้อสวิตช์ไฟมา อีก200กว่าบาท ไม่ถึงพันครับ แต่เดินไฟเดินอะไรเราเดินเองนะ อุ้ยโอ้โหไปได้ไหมเนี่ย พระเจ้า โอ้วันนี้ได้ทดสอบไฟในแบบ ทุกพื้นผิวจริงๆครับ สว่างไหมครับ บอกเลยว่าสว่างนะ เรากลับมาเส้นที่มืดมิดอีกครั้งหนึ่งแถวบ้านเรา ลมนี้ก็แรงเหลือเกินนะครับผมจะให้ดูความมืดตรงนี้นะ ความมืดตรงนี้ถนนเส้นนี้คือไม่มีไฟแต่ก็เหมือนไม่มีไฟนะครับ นี่แหละความมืด เราเข้ามาในหมู่บ้านแล้วครับอันนี้เป็นเขตในหมู่บ้านเราก็ค่อยๆขับเข้าบ้าน เราก็ดูเป็นไงครับไฟใช้ได้ไหม วันนี้ที่เรามาทดสอบไฟนั้นเนี่ย เราก็ปิด
Everybody get your fucking hands up.